อันนี้ถ้ามาพูดกับเรื่องด้านจิตใจแล้วทุกคนเราเนี่ยกำลัง ค้นหาความสุขกันอยู่ ค้นหาความสุขในการเป็นอยู่ในชีวิตประจำวัน แต่คนเราทุกวันเนี่ยวิ่งหาวัตถุมากเกินไปเพราะทุกคนเราคนไทยเรายังไม่พอในเรื่องวัตถุยังไม่อิ่มตัวในเรื่องวัตถุ ยังหลงวัตถุอยู่คนไทยก็คงจะต้องหาทุกข์ใส่ตัวมากขึ้น แต่เมื่อไรอิ่มตัวในเรื่องวัตถุเนี่ยเมื่อนั้นคนไทยจะมีความสุข หรือว่าแสวงหาวัตถุก็แสวงหาความสงบด้วย จึงจะมีความสุขแต่ทุกคนเราที่ทุกวันนี้ที่ดิ้นรนมากเนี่ยคือต้องการวัตถุ ต้องการภายนอกไม่ต้องการภายใน คิดว่าภายนอกเนี่ยจะเป็นที่พึ่งได้จะเป็นทางเจริญได้ เขาจึงดิ้นรนหาภายนอก ภายในเขาก็เลยเสียหายมาก มีความโลภมากมีความโกรธมากมีความแข่งแย่งกันมากอิจฉาริษยากันมากเบียดเบียนกันมาก เพราะวัตถุมันต้องต่อสู้กันเพื่อได้มา แต่ถ้าหากว่าเอาทางใจแล้วเนี่ยมันไม่ต้องต่อสู้มันเป็นการให้กัน มันเป็นการพอเกินเหลือ นะเหลือกินเหลือใช้ เหลือทุกอย่างนะโยม แต่ตอนนี้เมื่อเราทำงานเนี่ย เราต้องเอาใจเป็นใหญ่ ต้องพยายามทำจิตให้ ผ่องใสเบิกบาน ทั้งวันทั้งคืน อย่าให้งานทั้งหลายเนี่ยเข้ามาครอบงำจิตใจจนเกิดความเศร้าหมอง ทำให้เราเห็นแก่ตัวทำให้เกิดอคติ คิดว่าคนโน้นไม่ดีเท่าเราคิดว่าคนนี้ไม่ดีเท่าเราคิดว่าเราดีคนเดียวนี่เขาเรียกว่าเหมือนคนที่ทำงานแบบไม่ยอมรับเหตุผลกับใครเข้าใครไม่ได้ ก็เป็นปัญหาตัวเอง ใช่ไหมเหมือนคนไม่มีปัญหาเนี่ย คนเข้าใจปัญหาเนี่ยก็มานั่งฟังธรรม ไอ้คนที่ไม่ยอมรับปัญหาไม่นั่งฟังหรอกฟังแล้วไม่รู้เรื่อง ก็กลายเป็นว่าไอ้คนดีๆเนี่ยเขาเข้าใจธรรมะคนไม่ยอมรับความดีแล้วก็ไม่เข้าใจธรรมะ ปัญหาสังคมมันอยู่ตรงที่ว่าทุกคนไม่มีธรรมะเสมอต้นเสมอปลายทุกคนไม่ยอมรับความจริง ทุกคนคิดว่าตัวเองถูกตัวเองดีอยู่ตลอด แล้วก็เอาความถูกความดีที่ตัวเองคิดว่าถูกว่าดีเนี่ยไปให้คนอื่นคนอื่นเขาก็รับไม่ได้มันก็เลยเกิดความไม่ชอบใจ แต่ถ้าหากว่าเราเอาความถูกความดีอย่างที่พุทธเจ้าท่านให้เนี่ย ก็ถือว่าทุกคนรับได้ ทุกคนรับได้มันก็มีความสุขเหมือนกับว่าคนไข้ทุกคนเนี่ยต้องการหายโรค หมอยาอะไรก็กินก็กินพอใจ จะหายไม่หายแล้วหมอให้กินกินทั้งนั้นแหละ ถึงยานั้นจะกินยากถือสิ่งนั้นเคล็ดนั้นจะยากแต่ก็ยอมรับ เพราะพอใจ เพราะศรัทธาเพราะเชื่อมั่นในหมอนั้นในยานั้นว่าดี คือเรียกว่า ไม่ได้เบียดเบียนเลย งานอย่างนี้ไม่ได้เบียดเบียนถ้าก็ส่งเสริมทำให้คนนั้นมีกำลังใจ แต่ถ้าว่าไอ้ยานี่มันไม่ดีเนี่ยกินไปแล้วฉันจะต้องเป็นนั่นเป็นนี่ขึ้นมาไม่เอาละ เกิดไม่ศรัทธาขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็ถือว่าเป็นไปไม่ได้แหละ คนนี้ไม่สามารถที่จะเชื่อจะทำตาม หักเหความคิดเห็นและไม่เอาแล้ว ฉะนั้นจึงว่า ชีวิตของเราที่จะอยู่สังคมทุกวันเนี่ยก็ต้องอยู่ด้วยใจ ใจรักใจศรัทธามีปีติในงานตัวเอง ถ้าโยมรัก อดีตที่แล้วมาเริ่มต้นมาอย่างไรปัจจุบันนี้ยังมีความรู้สึกอย่างนั้นอยู่ อันนี้ก็เป็นไปได้ เขาต้องมีหลักที่ว่า มีความพอใจ มีความพยายามทำให้สำเร็จในงาน ตั้งใจแน่วแน่ว่างานชิ้นนี้เป็นงานที่เรารักเราทำมาตลอด และก็ภูมิใจในงานนี้ที่เราทำสำเร็จมาแล้วนะ งานสำเร็จมาแล้วมันมีอุปสรรคเป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีคนไหนที่ทำงานไม่มีอุปสรรค พระพุทธเจ้าเนี่ยมีอุปสรรคมากกว่าเรา ใช่ไหมมีอุปสรรคโอ้โหเรื่องพระหุงเนี่ย มีพญามารมาต่อสู้ตั้ง8อย่าง ถ้าคนไม่มีบารมีก็เสร็จเลย ตัวร้ายๆทั้งนั้นแหละที่จะมาฆ่าพระพุทธเจ้านะ คนธรรมดาสู้ไม่ได้พระเจ้าไม่ให้สู้เลย ขนาดพระอานนท์มีบารมีพระโมคคัลลามีบารมีพระเจ้ายังไม่ให้ทำเลย นี่คือเป็นผู้นำ พระเยซูเผยแพร่ได้3 ปีเท่านั้นผูกทวกเอาไม้กางเขนมาแทงเลยดูสิฮะอุปสรรคขนาดไหน ที่คนทั้งโลกยอมรับว่าเนี่ยตายเพราะเพื่อพวกเรา อุปสรรคเห็นไหม พระพุทธเจ้านะถ้าจริงๆถ้าไม่มีบารมีนะโดนยิ่งกว่านั้นอีก ฉะนั้นทุกอย่างโยมจะต้องอดทนต่อสู้ไปเถอะและที่สุดของโยมก็จะภูมิใจว่างานทุกอย่างเนี่ยอดทนไปแล้วสำเร็จด้วยดีแล้วก็จะภูมิใจเป็นอนุสรณ์แก่ลูกหลานได้ คน เขาเรียกว่า ทำงานแบบคนฉลาด ทำงานแบบคนประหยัด ทำงานแบบคนอดทน ทำงานแบบคนมีระเบียบวินัย ทำงานแบบคนมีศีลธรรมเนี่ย คนพวกนี้น่าอยู่ด้วย นะ มีระเบียบมีวินัย นะมีความประหยัดมีความฉลาดมีความอดทน คนฉลาดเนี่ย ไม่ต้องคุยก็รู้เรื่อง พอแสดงออกก็รู้แล้วมองตาก็รู้นี่คนฉลาด เหมือนโยมมีลูกฉลาดใช่ไหมมองตาแป๊บว่าจะไม่ให้ทำอะไรเนี่ยเขาก็หลบไม่ทำ แต่บางคนเนี่ย ตาเขียวใส่มาแล้ว ดุมาแล้วด่ามาแล้วมันก็ยังทำเขาคนไม่ฉลาด แต่ถ้าโยมอยู่กับเจ้านายก็ดีอยู่กับลูกน้องก็ดีอยู่กับคนฉลาดเนี่ยนะสบาย และเขาอดทนด้วย เขาไม่โกรธตอบเขาไม่หงุดหงิดเขาไม่แสดงอาการ ประชดประชันเขาเป็นคนที่อดทนดีมากและมีความเพียรมาก ไม่เคยทิ้งงานไม่เคยหนีงานเขาจริงใจต่องานมาก และเขามีระเบียบวินัยมากทำยังไงคงเส้นคงวาไม่เคยลดละหน้าที่ เราเจอคนนี้เราสบายใจ ถามว่าอยู่กับคนโง่เนี่ยก็อยู่คนฉลาดคนโง่มากๆกับคนฉลาดน้อยๆนี่อยู่ใครสบายกว่า คือปกครองคนโง่กับปกครองคนฉลาดเนี่ยปกครองใครง่ายกว่า ปกครองคนมีศีลธรรมนะ ปกครองง่าย เราไม่ได้ปกครองเขาปกครองตัวเอง เพราะเขาเป็นผู้นำตัวเอง คนที่ฉลาดคนที่มีศีลธรรมเนี่ย เราไม่หนักใจเลย ปัญหาทุกวันนี้คือปัญหาคนไม่ฉลาด คนที่ปกครองตัวเองไม่ได้ เหมือนยังอยู่วัดในโยมพระ100 องค์เนี่ย ไม่น่าหนักใจเลย เพราะพระทุกองค์เป็นคนฉลาดเป็นคนมีระเบียบวินัย ตื่นตรงเวลา ทำวัตรสวดมนต์นั่งสมาธิบิณฑบาตเดินจงกรมปัดกวาดเช็ดถูทำอะไรก็ไปตามครรลองเลย ก็ไม่เดือดร้อนอะไรวันทั้งวันก็อยู่กันอย่างนั้นแหละ เพราะทุกคน เข้าใจระเบียบวินัย นี่ปกครองคนดีง่ายไหม ปีทั้งปีก็อยู่อย่างเงี้ยอยู่แล้วก็อยู่กับคนดีมองหน้าแล้วก็สบายไม่คุยก็ได้ เดินสวนไปสวนมาเข้าใจว่าคนนี้เขาเข้าใจดี แต่ถ้าเราอยู่กับคนไม่ดีเนี่ย พูดก็พูดไม่ดียิ่งพูดยิ่งพูดไม่ดี เห็นหน้าก็นึกไม่ดี เดินสวนก็นึกไม่ดีเพราะไอ้ความในไม่ดีที่เขาแสดงออกมันมีอยู่ในใจ ฉะนั้นถ้าเราอยู่กับคนไม่ดีเนี่ยนะ มันหนักใจ แต่ว่าแต่100 คนเราแค่2-3 คนก็หนักใจ ฉะนั้นคนเราที่จะอยู่ให้ใครมีความสุขกับเราเราจะมีความสุขอยู่กับคนดี อยู่คนฉลาด อยู่กับคนมีความสงบ ถ้าอยู่กับคนดีทั้งประเทศเนี่ยนะหรืออยู่ทั้งที่ตลอดแบบนี้ เราจะสบายใจสุขใจมาก ที่คนเราหนักใจหนักอกหนักใจเนี่ยคิดว่าเขาอยู่กับคนไม่ดี หรือบางทีเนี่ย เขาทำใจไม่ได้ คือมองกันไปในแง่ไม่ดีหมด ฉะนั้นถ้าทุกคนเราเนี่ยพยายามคิดว่าทุกคน ไม่มีใครอยากจะโง่ คนที่เรียนรู้มาสูงแล้วเนี่ยทุกคนก็ต้องมองใจคนอื่นออก ต้องมีจิตวิทยาสูงที่มองความคิดนึกคนอื่นออก คนเราต้องหัดมองความคิดคนอื่นออกเนี่ยจะเข้าใจหมดเลย ใช่ไหมเหมือนหมอตรวจโรคเนี่ยหมอไม่ฉลาดนะมาตรวจโรคไม่รู้เรื่องหรอก แต่หมอนี่มีจิตวิทยาที่สูงที่มองอาการของคนไข้รู้จริงๆไม่เห็นโรคถามโน่นถามนี่ถามหามูลเหตุเป็นยังไงเมื่อครั้งนั้นพอผลที่สุดสรุปแล้วรู้ว่าเป็นโรคอะไร อาศัยว่านี่เนี่ยความฉลาดของหมอจึงมองอะไรออก ดังนั้นคนเราถ้าจะอยู่กันอย่างมีความสุขทำงานมีความสุขคือเราต้องหัดมอง คนให้เป็น แล้วก็มองตัวเองให้ออก ทีนี้มองตัวเองออกเนี่ยมองยากไหมมองยากมากอยู่ คนต้องเรียนรู้ถึงสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานจึงมองตัวเองออก กลายเป็นว่ามองคนอื่นเนี่ยมองด้วยการศึกษากริยาวาจาของเขา แต่มองตัวเองเนี่ยมองออกยากบางทีมันแอบแฝง ก็เรียกว่ากิเลสมันแอบแฝงมันหาว่าตัวเองดีตลอด ตัวเองฉลาดตลอดตัวเองทำดีตลอดแล้วก็ไปว่าคนอื่นไม่ดีตลอด คล้ายๆว่าคนที่มองคนที่ชอบนินทาว่าคนโน้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีเนี่ย หรือคิดว่าตัวเองดีเนี่ยคนพวกนี้คือคนมองตัวเองไม่ออก คือไม่ยอมรับ แต่ถ้ามองตัวเองออกเนี่ยจะเป็นคนวางเฉยเลยที่ว่าท่านบอกว่าทำงานได้ จิตสงบทำงานได้จิตว่างก็จะเฉยได้ว่าอ๋อทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นความคิดของเขา เราก็เข้าใจของเรา ไม่ค่อยไปกระทบกระเทือนใคร ไม่ค่อยไปทำงานกระทันใครกระทบกระเทือนคนโน้นคนนี้ไม่กล่าวว่าใครหยาบคาย ไม่ใส่อารมณ์ใคร ก็จะมีความเมตตาเป็นหลักมีพรหมวิหารเป็นหลักมีเมตตามีกรุณามีตามีอุเบกขา แล้วคนอย่างนี้ก็ใครเข้าใกล้ก็เย็นสบาย เป็นผู้นำก็เป็นผู้นำอย่างดี เป็นลูกน้องก็เป็นลูกน้องอย่างดี เป็นถ้าเป็นลูกก็ลูกที่ดีเป็นแม่ก็แม่ที่ดีเป็นพ่อก็พ่อที่ดี เป็นเพื่อนก็เพื่อนที่ดีเป็นนายก็นายที่ดี เป็นลูกน้องก็เป็นลูกน้องที่ดีเพราะว่า เข้าใจ คนทุกคน มีจิตใจเหมือนกัน ฉะนั้นถึงว่าทุกคนเราจะขาดธรรมะไม่ได้อยู่ นะ ทำงานนี้ต้องอดทนมากอยู่ต้องวางเฉยมาก ใครทำไม่ถูกใจก็ต้องเฉยนาน พูดเดี๋ยวนั้นแล้วเสียเลย เสียใจเราเสียใจเขาต้องทน ต้องอดทนต้องไม่โกรธแล้วค่อยพูด ไม่โกรธแล้วก็ค่อยพูดแต่ถ้าอคติกับใครอย่าพูดโยม คนเราที่มีปัญหาเรื่องมาอคติด้วยการพูดพอใจอคติแล้วพูดไปเลยพอใจอคติไม่ชอบก็พูดปุ๊บเนี่ยจะให้ร้ายเขาทันที แต่เราต้องมองใจแล้วว่าเราพูดนี่เราอคติหรือเปล่าเราพูดนี่เราโกรธเปล่าโกรธก็ไม่พูด ทำใจให้ดีก่อนแล้วค่อยคุยกันโอ้ถ้าเรารังเกียจเขาอคติต่อเขาเนี่ยพูดแล้วเดี๋ยวเราให้ร้ายเขา พอเราไม่ให้ร้ายใคร เราไม่พูดด้วยความโกรธกับใครแล้วนั่นคือจุดจบของการทำงาน สิ่งนั้นเป็นหลักชีวิตที่สงบสุข ก็มีแค่ใจก็ดับแค่ใจ คิดร้ายก็คิดร้ายแค่ใจก็ เจริญเมตตาก็หาย คิดจะพูดร้ายก็คิดแค่ใจพอคิดจะพูดพอเจริญเมตตาก็หายอุเบกขาก็หาย อยู่อย่างเนี้ย ทำงานทั้งปีก็อยู่เงี้ย แล้วก็เลยไม่มีร้ายจากเราเลย พูดร้ายก็ไม่มีคิดร้ายก็ไม่มี ประทุษร้ายใครก็ไม่มี คิดจะไปว่าใครก็ไม่มี แล้วทำไมล่ะ เราก็เป็นน้ำสิ เป็นน้ำที่บริสุทธิ์เป็นน้ำที่กลั่นออกมาจากใจ ใครๆก็อยากได้คันนี้ วันนี้อาตมาได้บรรยายมาก็ ไม่มีอะไรมาก พูดว่างานมีความสุขก็ต้องทำด้วยศรัทธา ใจรักเหมือนวันที่เรามาทำงานวันแรก รับเงินเดือนวันแรก ไม่จืดจาง ชีวิตไม่จืดจางไม่เบื่อหน่าย แล้วก็เอาใจเขาใส่ใจเรา ใจเราใส่ใจเขา เขารักเรารักยังไงเขาก็รักอย่างนั้นเราต้องการปรารถนาอะไรก็เหมือนกันทุกคน คนในโลกนี้ไม่มีความปรารถนาต่างกัน มีความปรารถนาคล้ายๆกันทุกคน ไอ้ที่มาอิจฉาริษยาเพราะอะไรเพราะอยากได้อย่างเดียวกัน ใช่ไหม อยากได้อย่างเดียวกันมันก็เลยมาได้ตรงกันแล้วมันก็เลยของนั้นมันน้อยก็เลยมาแย่งกัน แต่ท่านแสดงว่าทุกคนอยากจะได้สิ่งเดียวกัน เหมือนกับคนมาทำงานประจบนายคนเดียวกันเนี่ยแสดงว่าอยากได้นาย ให้นายรักอยากเข้าใกล้นายแสดงว่าทุกคนอยากได้อย่างเดียวกัน แล้วทำไมจะแบ่งปันให้มันพอดีกัน แล้วคนทำงานอยากจะได้สองขั้นเนี่ยก็มาแย่งสองขั้นเหมือนกันแสดงว่าทุกคนอยากได้อย่างเดียวกัน แล้วทำไงจะทำให้ใจกว้างว่าทุกคนก็อยากได้เท่ากันทำไงจะแบ่งกันได้โดยไม่ต้องทะเลาะกัน แสดงว่าใจตรงกัน แต่ใจนั้นจะเสียสละอย่างไรที่ให้ทุกคนได้รับความสุขเท่ากับเรา เพราะเราได้เราดีใจมาก คนไม่ได้เราเสียใจมาก ถ้าทุกคนเรามาแบ่งปันทางด้านจิตใจกันนี้แล้วจะเข้าใจกันมากขึ้น และจะลงเอยเหมือนกับว่า งานที่พระเจ้าบอกที่จะเป็นไปด้วยดีท่านบอกว่า มันประชุมสังสรรค์กัน แก้ปัญหาได้ มีเหตุการณ์อะไรที่ไม่เข้าใจกันให้ประชุมกันบ่อยๆ